สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่เคารพและทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ผมนาย adisak chaowai รหัสนักศึกษา 5601352 มหาวิทยาลัยรังสิต คณะศิลปศาสตร์ สาขาอิสลามศึกษาและภาษาอาหรับ วันนี้จะมาเล่านิทานเซนชื่อเรื่องว่า ทิศทางกับหนทาง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ มีนักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งได้นัดกันไปปีนเขา แต่ในวันนั้นดินฟ้าอากาศเกิดแปรปรวนขึ้นอย่างฉับพลัน จึงทำให้พวกเขาพลัดหลงอยู่ในหุบเขา หาทางออกไม่ได้อยู่หลายวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารพรานหลายคนได้ช่วยกันค้นหาอย่างไม่ลดละ จนในที่สุดก็สามารถหาพวกเขาพบและช่วยเหลือออกมาได้ ในขณะที่กำลังลำเลียงพวกเขาขึ้นรถพยาบาลอยู่นั้น นักศึกษาคนหนึ่งที่นอนอยู่ในเปลก็ได้พูดขึ้นมาว่า อันที่จริงแล้วพวกเราทุกคนต่างรู้ทิศทางที่จะออกจากหุบเขานี้ดี แต่มันน่าเจ็บใจนักที่เดินยังไงก็ออกมาไม่ได้สักที รู้เพียงทิศทางมันจะมีประโยชน์อะไร ทหารพรานคนหนึ่งพูดโพล่งออกมาอย่างไม่เกรงใจ รู้หนทางสิ จึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นักศึกษาหนุ่มแสดงสีหน้างุนงง เพราะไม่เข้าใจความหมาย ทหารพรานคนนั้นจึงได้กล่าวต่อไปว่า แม้ทิศทางจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะช่วยคุณค้นหาหนทางได้ แต่ทิศทางก็ยังไม่ใช่หนทางอยู่ดี ตัวอย่างเช่น หากทิศทางบอกกับคุณว่า ควรมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะคุณจะสามารถพบกับหมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่ได้ แต่บังเอิญหนทางที่คุณจะต้องไปกลับมีหุบเหวมาขวางทางไว้เสียก่อน และไม่ว่าคุณจะพยายามยังไง ก็ไม่สามารถที่จะข้ามหุบเหวนั้นไปได้ ในขณะนั้นทิศทางก็ได้บอกกับคุณอีกว่า ควรขึ้นเหนือ เพราะทางทิศเหนือมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง แต่หลังจากที่คุณต้องระหกระเหินเดินผ่านป่าทึบด้วยความยากลำบาก คุณกลับต้องมาเจอกับแม่น้ำเชี่ยวกรากสายหนึ่งขวางทางไว้ และคุณก็ไม่มีความมั่นใจพอที่จะข้ามไปได้ ถึงตอนนี้คุณจะทำยังไง หากพิจารณาจากตัวอย่างข้างต้นก็จะเห็นได้ว่า ทิศทางที่คุณจะไปนั้นไม่มีความผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย แต่สุดท้ายคุณก็ไม่สามารถที่จะออกจากหุบเขานั้นได้ นั่นก็เป็นเพราะคุณไม่พบหนทางนั่นเอง ขอบคุณครับ